บอกได้เลยว่าความสวยความขาวต้องยกให้เธอคนนี้สำหรับดาราดังอย่างสาวมิ้นท์ นวินดา ลูกครึ่งไทยอิตาลีที่บอกได้เลยว่าออร่าความสวยความขาวความลูกครึ่งนั้นตะโกนมากๆที่ทำเอาหนุ่มๆหลายๆคนเป็นต้องหลงเสน่ห์เธอแน่ๆและล่าสุดเธอนั้นได้ออกมาแจ้งข่าวดีที่เธอตั้งใจจะทำมานานแล้วนั่นก็คือการฝากไข่นั่นเองซึ่งเธอในอนาคตนั้นเธออยากจะทีลูกของตัวเองเลยตัดสินใจว่าเก็บไข่ตั้งแต่อายุน้อยๆนั่นเองล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวอาร่าดังอย่างสาว มิ้นท์ นวินดา ลูกครึ่งไทยอิตาลีได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมข้อความแจ้งข่าวดีที่เธอนั้นตั้งใจทำมานานแล้วกับการฝากไข่นั่นเองซึ่งเธอนั้นก็ได้ระบุข้อความที่เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไว้ว่าในที่สุดก็ทำได้สักทีก่อนหน้านี้ทำงานหนักมาก ทำให้ตรวจเลือดรอบที่แล้วไม่ผ่าน แต่พอได้มีเวลาพักแล้วสุขภาพดีขึ้นเลยได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจทำมานานแล้วนั้นก็คือฝากไข่นั่นเอง เนื่องจากในอนาคตอยากจะทีลูกของตัวเอง เลยตัดสินใจว่าเก็บไข่ตั้งแต่อายุน้อยๆน่าจะดีกว่าหลัง research มาสักพักเลยตัดสินใจทำที่สุพีเรียอาร์ตค่ะ เนื่องจากได้ยินชื่อเสียงคุณหมอแล้ว location ที่สะดวกค่ะ เดี๋ยวผลจะออกมายังไงมี part 2ต่อนะคะ สาวๆ คนไหนอยากสอบถามขั้นตอนถามมินได้นะคะ Since I want to have kids in the future but I still need to focus on my career last month I decide to freeze my egg. During this process I would be able to have good quality egg while I am still young and healthy. Thanks to nowadays technology it's no so hard process anymore งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่น เก่งมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ